ป๊าด คุณแม่
โอ้ สะใจเลยว่ะ
โอ้ย
อื้อหือ
เม็ดมันแตกแม่
มันติดกับรากไม้ สวัสดีครับ ขอผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามบ่ายๆ วันที่ 26 วัน
มิยอ
พุธที่ 26 มิถุนายน เมื่อเช้านี่เฮาไปหาหน่อไม้เนาะ เฮาไปเห็นเห็ดเผาะที่ป่าหน่อไม้
แม่นจ้ะ
รอบบ่ายก็เลยพากันมาเบิ่งเห็ดเผาะในป่าบ้านใต้ บอกให้เบิด
<laughs> มาแล้วก็เจอเลยพี่น้อง เจอ พอแต่ย่างเข้ามา
เม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง แม่นบ่บุ แม่นอยู่บ่บุ
อาจจะแม่นนะ แม่นเด้
หนังเนาะ
หนัง
ใส่ฝน
เนาะ เพราะว่ามันเห็นฝน มันน่าจะเห็นหลังมัน
แม่นจ้ะ
มันเกิด นี่ดิ ใบตองเก่าลงมา
<laughs> ของมื้อเช้านี่เอามาเอิ้นเอาหมู่เพิ่น นี่เด้ นี่มื้อเช้านี่จ้ะ เดี๋ยวนี่จ้ะ เดี๋ยวหาในคลิปที่แล้วเนาะ ของมื้อเช้า นี่เดี๋ยวบ่าวเคนแม่นบ่นี่ เบิ่งดูดิ
นี่คนละสีเลยแท้
เออ
สีขาว
นี่นะ
แม่นนะ
แม่นเด้ค่ะ ฝ้ายอันนี้ค่ะ ฝ้ายก็เอา นี่เด้ อีกอันนึงนะ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ บังพอดีเลย
ใหญ่
ฝ้ายหรือหนัง เบิ่งดีๆ
จัก
มีหยังก็เอา เอาโลด ฮู้แต่ว่าเป็นเห็ดเผาะหั่นแหละ
เผาะยามนี้
มันเบิ่งยาก
มันจะเบิดละ
แม่น มันเอาจริง นี่ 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 โอเค เอาจริงมันเบิดยามแล้วแหละ นี่ดิ หนังเหรอ บ่าวเคน มันบ่มี เออ
เนาะ
มันบ่มีใย
นี่ดิ
นี่ดิ เผาะหนัง เห็ดเผาะหนัง
หนูน้อย
อ่อนหรือแก่ เดี๋ยวค่อยปาดเบิ่งนี่เด้ แม่นบ่ โอ้ย บ่แม่น ติ๊กใส่ถุงมือ
นิ่มๆ ได้เหรอแต่ว่า
มันถึงน้ำบ่
อ่อน
ที่ไหน
พี่เป็น
โอ้ย อ่อนพี่น้องกันดิ
อ่อนขาวๆ
แตกซ้ำ หาหมู่มันดูบัดนี้
ฮะ
แต่เก่ามันต้องออกเป็นหมู่ปกตินะ แต่มื้อเช้าของเฮาเจอเทื่อละดอก เจออีกแล้ว
มันลอยขึ้นมาแบบนี้เลย
เพราะว่าฝนตก นี่
ตามทางน้ำนี่แหละ
แม่น เห็ดเผาะหนังเด้อจ้ะ
ชัดเลย
เห็นชัดเลยถ้ามีเนาะ
เห็นเลย เห็นง่ายเลย
ปีนี้แถวนี้ออกหลายบ่เนาะ บ่ได้มาใกล้ เพิ่งมาในช่วงมันออกหลายๆ จักออกน้อยออกหลายส่ำใด มีร่องรอยคนมาเขี่ยอยู่เด้ เอ้า พอได้ลุ้น พอได้ลุ้น
พอได้หาได้ลุ้น เจออีกแล้ว ยังบ่ทันเจอแบบเป็นหมู่ๆ
หลายๆ
หลาย
พอได้เก็บ พอได้เก็บ
พอได้
ถือว่าเจอบ่อยอยู่ สาวติ๊กเห็นแวบๆ นี่ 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 บ่าวเคน นี่ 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 นี่
สอง
อ่อนหรือแก่กะอย่า เฮาเอาไปป่นของเฮาอยู่เฮือนอีก แต่เท่าที่ปาดเบิ่งหายังอ่อนเนาะ
เป็นเก่งที่จะมาลุ้นแล้ว
นี่ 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 บ่าวเคน ฝ้ายบ่นี่ นี่นะ ฝ้ายแบบนี้ฮะเนาะ หน่วยบักใหญ่เลยนี่ ฝ้ายหรือหนัง หนัง
เนาะ
เออ
อุ้ย ใหญ่คุมหน่อยๆ น่าเป็นหนังหมดเลยสาวติ๊กฝ้ายมันน่าจะเป็นหมู่
เนาะ เพราะฝ้ายมันจะออกเป็นหมู่เป็นแผ่นเป็นพลาน
โอเคแล้ว อุ้ย บ่
มันบ่แก่หวะเห็ดหาที่ใด
นี่
บ่าวเคนเขี่ยแล้วเมื่อกี้นี่
เขี่ย
ใส่ใบตองเอา บ่ได้เอาอันนั้นมาใส่ เพราะว่าเฮาบ่อยากคาดหวัง มันสิผิดหวัง
ไม่รู้ว่ามันจะมีบ่
เออ
นี่เจออีกแล้ว
โอ้ โอ้ กล้องบ่โฟกัส พี่ พี่
อุ้ย ติดทางเลยนะ
โอ้ ได้เก็บเรื่อยๆ ตัวนี้ๆ
ได้เก็บเรื่อย
เออ แปนต่างหากนะ มีบ่ทางพุ้น แม่นแน่
แม่น
เห็ดเผาะก็สิอยู่ บ่อ่อนก็รุ่นมื้อเช้านี่เลยเนาะ บาดเราค่อยผ่าให้พี่น้องเบิ่ง ล้างผ่าให้เบิ่ง พี่ทางพี่ พี่สาวติ๊กเห็นนี่เด้ เห็นบ่เคนนี่เด้ เห็นบ่
ตกมาแล้วดอกนึง
เด้ ตรงไม้มีดอกนึงบ่
ใช่
หนึ่งดอก ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอ้ แตกหน่อนึง ไปดอกนึง เอาดอกเดียวพอ
บานแล้ว
สอง พี่ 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 นี่จ้ะ
ป่าเพ็กเนาะ
อยู่ในป่าเพ็ก
หนึ่ง สอง สาม
เกือบเหยียบบ่ล่ะ สี่ โอ้ ลามมาผิวเคนแม่นบ่นี่ นี่เด้ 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 อีกดอกหนึ่ง เป็นหมู่อยู่บ่
เป็นหมู่อยู่
โอ้ย นี่ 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 กิ้งกือจะกินแล้ว กิ้งกือบอกกินไม่ได้ดอก ให้ดิ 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 เอาแม่กระจองน้ำตีนบ่าวเคนค่ะ สติ๊กวางไว้ค่ะ
กำเลย
กำเลยด้วยนะ นี่ นี่ มันลามมาพี้บ่าวเคน พี้ดิ ขาวแพร่อยู่พี้ เห็นบ่ แล้วก็พี้อยู่กอเพชรพี้ แนมเห็นชัดขนาด นี่ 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 เต็มเลย นี่ นี่ อู้ย มันเต็มอยู่นี่แล้ว โอ้ ฝากให้พี่น้องขออภัย ถ้ากล้องมันอันนั้นก็ได้ ลายหูลายตา นี่ดิ เดี๋ยว พี่น่ะ มาก่อนนี้จักมื้อจักสองนะบ่าวเคนเนาะ แต่อ่อนๆ พุ่นน่ะ โอ้ย บ่าวเคนเต็มเลย อันนี้เม็ดค่ะ ต้นมือบ่ แหม อ๋อ ดิ เจาะ เต็มมือ เต็มมือ ส่วนสิไปพู้น กินแล้ว แก่ แก่อันนั้น เออ โอ้ย เฮาซื้อเพิ่นดำปี๋ๆ ปานกินยางลบเฮายังซื้อเนาะ อันนี้มันออกแค่สีน้ำตาลเข้มๆ ผู้ อ้อมไปทางผู้ โอเค แม่นบ่ ปกติเห็นขาวๆ นี่แม่นบ่ ใช่ ไม่ใช่ นี่ ด่าง
เออ ใบไม้ เอ้ย กอพริกขนาด
เพี้ย เพี้ย อดโบดอยู่เพี้ย อุ้ย คนละดอก เห็นคนละดอก
ที่เห็นนี่เด้
เออ โอ้ย แตก
เสียแล้วหน่อยนี่ นี่ยัง
ล้างค่อยเลือกเอา อันใดเอาได้เอาบ่ได้ตอนนี้ เก็บซะก่อน บ่าวเคนไปเอาดอกหนึ่ง บ่าวเคนผู้ ปักไม้หมายไว้อยู่ผู้ ปาด หมู่นี่พุ้นนะ
หลายคัก หมู่บักใหญ่ นี่หยังนะ
เจ้าที่เก็บวางไว้
อ๋อ ตกใจมาแต่ไส นี่
แตกเลยพี่น้อง ตัวแก่มันเห็นบ่ เป็นปลาดาวเลยนี่ นี่เพิ่นแก่เพิ่นก็สิแตกแบบนี้แหละ โอ้ ได้หลายอยู่เด้ โอ้ย คุณจุ่มอยู่นำบ่าวเคนพุ้น
กลุ่มเป็นก้อนเลย โอ้โห เฉย
บ่ได้มาเบิ่งว่า ปีที่แล้วเราก็มาหาอยู่นี่หั่นเนาะ เห็ดเผาะหนังเนาะ บ่าวเคนเนาะ ใส่อ่อนหรือแก่นี่ หยิกให้พี่น้องเบิ่งดู นี่ พี่น้องเห็นบ่ มันเป็นสีนี่ ยังบ่ถึงกับดำออกน้ำ เอิ้นว่าหยัง เข้มๆจักหน่อยหั่นแหละเนาะ ส่ำมื้อเช้านี่ ไป ลุยต่อ พี่น้อง ผลงานเฮา บัดนี้เราไปเรามา มาเห็นฝ้าย นี่จ้ะ เด้อ
อุ้ย ฝ้ายยังอ่อนอยู่
ดิ ยังอ่อนอยู่เลย ฝ้าย แต่หนังนี่หั่นจากอันนั้นแหละ
แก่ๆได้นี่ดิ เห็นหมดเลยนี่
แม่นเบิดเลย ฝ้ายอันนี้ค่ะ
ฝ้ายมาเกิดตามคันนา
แม่น
ที่มีหินนั่นแหละ เนาะ
แม่น
นี่ นี่น้อยๆนี่ อ่อนนี่
เกิดในคันนา ดิ ดิ บ่อยากขูดคันนาเพิ่น
โอ้ย ขูดมันก็บ่รู้คันนาห้าวใส่
เก็บเห็ดเผาะในคันนา เผาะฝ้าย เผาะหนังมันจะเกิดตามป่า
ใหญ่เด้
เอาโลด
เนาะ
เท่าเหรียญบาทเลย ก็บ่กลัว เพียบ่าวเคน มาทางพี้เรื่อยๆเลย ตามมา ตามมา เด็ก มันแตกปีที่แล้วเนาะ แม่นนะ เออ ทางนี้เดี๋ยวมีบ่ ไป จะว่าไปก็ได้หลายแล้วเด้อ
โอ้ หลายแล้วแหละ
เจอหนังแหน่ เจอฝ้ายแหน่ เจอหยังก็เอาเบิด มาไกลพี่น้องเอ้ย บ้านใต้พุ้นเด้ บ้านใต้กับบ้านทุ่งโพก็หลาย โอ้ 10 อยู่บ่ บ่าวเคน บ่อยู่
ไม่อยู่เลยนะ
20
นั่นแหละ
ตัวใดแก่มันแตกมันก็มีละ
หลายรุ่นไง
เห็ดเผาะฝ้าย
ฝ้ายมันจะออกเรื่อยๆเนาะ
เนาะ บ่คือหนัง หนังเขาออกเทื่อเดียว หมดแล้วหมดเลยหนังค่ะ โอ้ย ผลมือมันแตก ฝ้ายบ่แตกแล้วนี่เด้อ หนังเขาแตกอีกแบบนึง
แตกคือดอกไม้นี่ เออ ดาวกระจาย
นี่บ่าวเคนคือ ถุงมันแก่มันแตก มีบ่ มันออกลึกบ่
หลังมันขาว
ๆ นี่ทางพี่ ถุงมันแตกเห็นไหม ดอกบักใหญ่เลย ตามคันนานี่แหละ ไป เลาะไปเรื่อยๆ ไปแถวนี้แหละ ไม่เห็นเพิ่มแล้ว ทางที่บอก
หมู่นี่ฮะ โอ้ ลึก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ยังบ่เบิด
11 12 13 14 15 เอ้า 15 เสีย
มีหมู่เพิ่นอยู่บ่รอบๆ นี่
นี่ดิ สองดอก
สองดอก เจอเรื่อยๆ ไปประมาณได้หลายเลยเด้อ ต่างบ่มาเด้อ คุ้มอยู่
คุ้มอยู่
แต่ก็ช้าไปนิดนึง ประมาณนี้จักมื้อสองมื้อนี่แล้ว พอดีนึบๆ อันนี้เริ่มแบบกรุบๆ เลยได้เนี่ยค่ะ
กรุบกรอบ
กรุบกรอบเลยได้ หาหมู่มันดูแถวนี้ ลามขึ้นมาทางนี้อยู่บ่ พี่ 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 บอกเคน พี่ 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 หมู่มันอยู่พี่ นั่นดิ ปู๊ เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม เป็นง่อน เป็นง่อนอยู่
เป็นลึกเลย
พี่น่ะ เอานี่ก่อน
เก็บมันเต็มพอดี
กิ้งกือหลายหลาย ป่าแถวนี้ พี่นะ พี่นะ มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งเด้อ อ๋อ
ลึกเนาะ
ลึก
โอ้ย ย้อนไปจักสองมื้อนี่
เนาะ
นอนเก็บเลยแหละ บ่มีคนมาเก็บเลย มันเป็นอยากแล้ว ปีนี้เห็ดเผาะออกหลาย ใหญ่
ๆ เฮาก็เต็มตู้คือกันแหละ
ลึก
พุ่น ไปอีก ไปอีก พุ่น ป๊าด บ่เห็น ป๊าด คุณแม่
นี่ สะใจอยู่เลยล่ะ
อุ้ย
อื้อหือ
เล็บมันแตกแม่
มันติดกับรากไม้
บ่ต้องใส่กระจองดอก ใส่มือง่ายเอาโลด นี่
โอ้ ลึกเลย
มาดิ นั่นแหละ หมู่เพิ่นอยู่พี่
นั่นแหละ มันถึกน้ำ
ถึกน้ำ น้ำขัง น้ำขัง
น้ำขัง
มาทางพี่เด้อ พี่ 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 บ่เคนมาทางพี่
เก็บไปก่อน
นั่นดิ น้ำขังนี่ดิ
น้ำขัง เดี๋ยวก่อน
หมู่บ่ใหญ่เนาะ
หมู่ใหญ่
เออ สิ ที่เพิ่นเฒ่าเลยพี่น้องคะ เห็นบ่ บาน บานเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นี่เด้อ
บานเบิด
เห็ดเผาะหนังเวลาเพิ่นบาน หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เบิดหมู่นี่เนาะ มาล้างผ่าเบิ่งพี่น้องจ้ะ แก่หั่นแหละ
แต่แก่ระดับใด
แต่แก่ระดับใด
ถ้ามันยังบ่เป็นพุ่งแบบเป็นฟันออกมา ได้
ปาดหน่อยเดียว อย่าไปปาดใหญ่ปานนั้น
บ่ นี่ดิ
นี่พี่น้องมาอยู่ระดับนี้ มันออกเป็นสีน้ำตาลน่ะ มันบ่ถึงกับดำ ถ้ารุ่นดำแล้วมีควันพุ่งอ่ะ คือพร้อมระเบิดละ
ได้อยู่ได้ละ
ดอกนี้เด้ สำคัญเบิดนั่นแหละเนาะ ฝ้ายเด้
ฝ้ายเด้
ฝ้ายหันอ่อน
ฝ้าย
ปนกันแล้วแหละ บ่เคนเลือกบ่ถืกดอก
เออ แม่นบ่
เออ ล้างเบิ่ง
มันก็มีใหญ่ๆ คุแต่มันบ่แม่นหนัง
หนังมันล้างง่ายเด้ ดิ ลูบออกไปนี่ให้หนัง
หนัง
ฝ้ายให้อ้วยเจ้าขูดออกบ่แฮงก็บ่ออก
หนังมันหน่วยน้อยนะหมุมอ่ะ
อ่อนอันนี้ เห็นดิ
พอเดี๋ยวไปผ่าได้
ไป
กินเลย
ไป เมือสาวติ๊กสิเอาไปล้างย่างไฟสู่พี่น้องกิน คือสินึบๆ ดี กลับมาถึงบ้านสาวติ๊กเอาไปล้าง ใส่ด่างเขียว ล้างจ้ะ ถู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  ออกได้ส่ำนี้แหละ สะอาดแล้วจ้ะ ล้างสี่ห้าน้ำพุ้นแหละ มันเตะเปาะเปาะ น้ำเป็นสีดำๆ เพราะว่าเห็ดเผาะมันเริ่มจะแก่แล้วเนาะ แต่ว่ากำลังมันจ้ะ บางดอกสาวติ๊กก็กินสดๆ เลย สาวติ๊กเอามาต้มก่อนสัก 10 นาทีนี่ค่ะ เดี๋ยวสาวติ๊กสิเอาไปย่างไฟบัดนี้ ทาเกลือ ย่างไฟ อ่ะ เดี๋ยวให้สาวติ๊กต้มให้เรียบร้อยก่อนจ้ะ เวลาย่างมันจะบ่ต้องย่างนาน เราต้มให้สุกก่อนแบบนี้นะ แต่ถามว่ากินดิบได้บ่ เห็ดเผาะมันก็กินดิบได้อยู่จ้ะ แต่ว่ากินหลายก็เมาได้เพิ่นว่า ต้องเฮ็ดให้สุก ย่างเลย พัดย่างให้สุกนี่มันใช้เวลา ต้มก่อนดีกว่า ระหว่างนี้หน่อไม้เฮาก็ยังบ่แล้ว <laughs> มาทำการปอกหน่อไม้ต่อ มาถึงก็พักผ่อนหน่อยหนึ่งก็ไปชวนกันไปเก็บเห็ดเผาะเด้ กลับมาบัดนี้เฮ็ดหน่อไม้เลย หลายอยู่เด้อ เกือบเต็มสอบเนาะ
หลาย
ปอกแล้วก็เหลือสัก 5-6 โล แต่ว่าเอามาเป็น 10 เป็น 20 ก็อย่า เพราะว่าเฮาแต่อ่อนๆ ข้อก็แยกเอาแบบนี้จ้ะ โอ้ ลมเย็นขนาด เข้ากล้องเฮาบุบๆ เลยนี่ เอา สาวติ๊กต้มก่อน เดี๋ยวจะเอามาย่าง เตรียมแล้วนี่เด้ เกลือ ตักใส่นี่ก็คลุกเกลือนี่ แล้วก็ไม้ให้บ่าวเคนเหลาให้ละ บ่าวเคนก็เหลาเรียบร้อยนี่ นี่เด้ เดี๋ยวสิเอามาจ้าม เอามาย่างไฟ
สุกแล้ว เหมือนลูกชิ้นเลย
ดิ มีความเกรียมๆหน่อยๆนี่ มีทั้งฝ้ายและก็หนัง
จะแซ่บเนาะ
หนังมันจะเป็นสีดำๆ
โอ้ย ลมเย็นเย็น เป็นไง กรุบกรับกรอบๆ
นุบๆ เค็มๆ หอม ย่างนี่แซ่บ ใครเคยกินนำแบบย่างเลย
เผาะ เผาะย่าง
บ่เบิด เดี๋ยวสาวติ๊กสิไปแช่ตู้ไว้
ลวกไว้ก่อน ลวกแล้วมาย่างไฟ เพราะมันจะมีกลิ่นหอมเนาะ
แม่น
แต่สิมันแซ่บๆ
ใส่เกลือนำแหน่เนาะ
เฮ้ย แมวก็ได้ ห้างวน
กินนำบ่ได้ดอก
ซิมเนี่ย จักไม้เนี่ย
หืม
ซิมจักไม้เนี่ย
บ่เกินต้องเอาหนัง
นี่จะก้มกล้องมันลายตา นี่ เป็นไง
แข้วก็จะดำๆหน่อย
หนุบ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  แต่หอมไหม
หอม ย่างแล้วหอมแซ่บ
หอม
กินเพลินเลยแหละ กินปลาลูกชิ้นเหมือนทอดใจ บ่ได้แจ่วมาจ้ำหั่นแหละ
แล้วของกินละ กินไปนำ ปอกหน่อไม้ไปนำ
จะเป็นแบบนั้นแหละ
พอได้ไปเลาะเบิ่งเนาะ
แต่เบิด
เสียดาย
คนน่ะ
ต้องหลาย พอได้จี่กินอยู่
จี่ได้อีกหลายไม้เลย ยังบ่เบิด ไปให้น้องอันดานำ
<laughs>
มันก็ไม่ได้ถึงกับแก่ขนาดนั้นนะ
แม่น
ยังอยู่
ยังหลายเลยนะ ถือว่าได้หลายอยู่นะ
ต้มไปเลย โอ๊ย แต่มันวนอันนี้ก็ได้ นี่แหละ เอ็ดหยังเอ็ดอยู่ข้างล่างวน
วน สายวน บรรยากาศลมว่อยๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่คือเก่าเนาะ
เพลินเลย เพลินเลย แซ่บ
อันนี้ก็สิพากันเฮ็ดนำหน่อไม้แหละพี่น้อง มันสิใช้เวลาอีกพักใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า